สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องภูมิพันธ์ ตุลากันนะคะ เลิกเรียนแล้วค่ะพี่น้อง เลิกเรียนแล้วค่ะ มาถ่ายวิดีโอแมวค่ะ นี่คือเจ้า <laughs> นอนลงแล้ว นอนลงทองดำ ทองดำจะมาเล่นโทรศัพท์แม่ สวัสดีครับ ผมชื่อทองดำครับ <laughs> ผมชื่อทองดำครับ ถอยไปอีกลูก น่ารักพี่น้องเบิ่ง เข้าแข้งเข้าขาอยู่นี่แหละ ทองดำเพิ่งตื่นนอนก็เลยงัวเงีย น่ารักน่าเอ็นดูครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ นอนลง นอนลงลูกล่ะ นอนลงลูกแม่ ครับผม ครับผม น่ารักค่ะ จะทำอะไรกับแม่ลูก นอนตักแม่แล้ว ขี้อ้อนอีกแล้ว ขี้อ้อนอีกแล้ว มานั่งตักแม่แล้วครับ ทองดำขี้อ้อนแม่แล้ว นอนตักค่ะพี่น้อง ไปไหนลูก หมดสภาพแล้วเหรอลูก ถึงมาอ้อนแม่มานั่งตักแม่นะ เป็นอะไร ง่วงนอน ไปนอนต่อสิลูก นอนไหม มาเด้อพี่น้องกินกล้วยฉาบนำกันค่ะ กล้วยฉาบผู้ปกครองทำมาขาย แซ่บๆค่ะ เมื่อยๆเลิกโรงเรียนมา พักผ่อน เดี๋ยวเล่นโทรศัพท์ทีลูก น้องไปไหนหมดอะน้องอะ เอ้า จะทำอะไรลูกนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ทองดำอ้อนนอนตักแม่ มาเด้อค่ะพี่น้องกินกล้วยฉาบนำกัน แซ่บอยู่ค่ะ กรอบ น่าจะอบน้ำผึ้งด้วย กินไหมลูก กินกล้วยฉาบกับแม่ไหม เมื่อยหลายมือเนี่ยค่ะพี่น้อง หอมแก้มพี่น้อง ปีนขึ้นมาหอมแก้มคุมพัน โอ้ยรู้แล้วว่ารักอะลูก แม่รู้ว่าลูกรักแม่ ปีนขึ้นมาหอมแก้มเลย เจ้าทองดำ มาอีกตัวแล้ว นอนลงลูก นอนลง ขึ้นมาอีกตัวแล้วเจ้าเสือทอง เสือทองลูกแม่ ไปหาน้องดีกว่าไปลูกป่ะ อยู่ที่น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 ี่ อะตึงตึงตึงตะดึงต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 ะดึงตึงตึง เบิ้งพี่น้องเบิ้ง ดูดูดู ดูนอนกอดแม่ เวลาขี้อ้อนก็ ขี้อ้อนนะ เวลาดื้อสุดฤทธิ์เลยพี่น้องเบิ่งพี่น้อง นี่ มือกอดแม่เลย แม่รู้ว่าลูกรักแม่ลูก โตแล้วนะเราอ่ะ อย่าเล่นสิลูก แม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอน ว่าเมตตาเตือน เอาแล้วค่ะ เจ้าเสือทองมาแล้ว เอา เล่นโทรศัพท์แม่แล้ว แซ่บค่ะพี่น้อง มามามา กินน้ำกัน กล้วยฉาบรสเด็ด กรอบๆค่ะ ผมพันเมื่อย จ๊ะเอ๋ ใครเนี่ย กวางทองค่ะพี่น้อง กวางทองน่ารัก เอาโทษนะคะโทษโทษโทษ ขอโทษนะคะ ว่าไงลูก จะไปไหน นู่นนะ อันนั้นเจ้า ทองกวาวค่ะพี่น้องนั่งอยู่ใต้เก้าอี้ อันนี้เจ้าทองดำ ทองดำหันหน้ามาสิลูก โอ้ยบอกได้เลย บอกได้เลย น่าจะง่วงอะค่ะพี่น้อง โอ้ น่ารักจังลูกแม่ ดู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 อ้าว ทองดำลูกแม่ หนูน่ารักที่สุดเลยครับ ตัวดำปากสวย บอกให้นั่งก็นั่ง น่ารักมากเลยค่ะเนี่ยเจ้าทองดำ ทองดำลูกของแม่ ทองดำ ขนสีดำมันวาว สวัสดีครับ ผมชื่อทองดำครับผม สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ผมชื่อทองดำครับ วันนี้ผมง่วงนอนผมไม่ได้ดื้อแล้วครับ ไปไหนละทีนี้ ตามภาษา เอาอันนี้ใครเนี่ย อันนี้ใครเนี่ย ทองกวาว ทองกวาวไปไหนแล้วลูกเอ้ย นั่นค่ะพี่น้อง ว้าย ปีนตกพังหมดแล้วค่ะผ้า พังหมดเลย ลูกครูคำพันธ์นี่เล่น เล่นซะพังหมดเลย เล่นซะพังหมดเลยแหละลูก อันนี้ก็ทองกราว ทองกราว น่ารักน่าเอ็นดูค่ะ ขนสีขาว สีขาวเกือบทั้งตัวค่ะ มีดำนิดนึง อันนี้คือเจ้าทองกราวค่ะ ทองกราวขนดำขาว แต่ขนขาวประมาณ 90% ขนดำประมาณ 10% ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูค่ะพี่น้อง แมวน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลากันนะคะ คมพันตุลากันก็จะถ่ายทอดในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ วันนี้ก็สอนเรียบร้อยค่ะ หน่วยที่ 17 สอนแล้วก็อัดคลิปพร้อมค่ะพี่น้อง เพื่อเผยแพร่ให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และก็บุคคลทั่วไปในทุกอาชีพอะค่ะ ท่านได้ดูได้เพื่อความรู้แล้วก็เพื่อความบันเทิง เป็นการเผยแพร่ขยายผล การจัดการเรียนการสอนที่ประสบความสำเร็จค่ะ ส่งผลให้ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้ 100% โดยใช้นวัตกรรมครูพันตุลากันค่ะ ที่สร้างและพัฒนาขึ้นในการพัฒนาผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ อันนี้ใครเนี่ยลูกฮะ เสือทองหนูนั่งเก้าอี้คุณพ่อเหรอลูกฮะ นั่งเก้าอี้คุณพ่อเลยคะ นั่งดีไหมลูกคุณพ่อยังไม่กลับเลย คุณพ่อสำริดยังไม่กลับเลยครับ โอ้ยหมีลูกแม่ โอ้ยน่ารักจังเลย ที่สุดละเนี่ยของเขาเนี่ยลูกชายคนเล็กคมพันธุ์ ที่สุดละเนี่ย น่ารักแล้วก็ดื้อด้วยค่ะ มีทองครับผม หันหน้ามาหาแม่หน่อยลูก เล่น เล่นอย่างเดียว ตอนเช้าก็ตัวนี้แหละ ตัวเล็กนี่แหละปลุก กินอะไรลูก หนูกินอะไรครับ ให้แม่ดูที่หนูกินอะไร หนูกินอะไรที่ เป็นอันตรายไม่ได้นะลูกแม่ ไหนดูสิลูกกินอะไร กินอะไรดูแม่ดูสินอนลงนอนลง แม่ดูสิหนูกินอะไร โอ้โห อันนี้ใครเอ่ย เข้ามาลูกทองสี่พันมาแล้ว ทองสี่พันลูกแม่มาแล้วเอาไปแล้ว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 ไปห้องโน้นแล้ว ทองสี่พันเพิ่งได้เข้ามา จะทำอะไรกันลูก ลูกแม่จะทำอะไรกัน อุ้ยน่ารักจังเสือให้แม่ถ่ายรูปสิลูก โอ้โห สวยน่ารักจังเลย สวยน่ารักจังเลยครับ ดื่มน้ำตามอัธยาศัยค่ะ นี่แหละเขาละ ดื่มน้ำค่ะ หิวน้ำเหรอลูก ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องโคมพันตุลากันนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ